สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับเล็กคือเก่านะคะ ยายเล็ก Channel พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน อุ้ย ขนมปังไอ้ข้าวจี้พี่น้องข้าวจี้หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าขนมปังฝรั่งเศสเนาะพี่น้องอุ้ยแบบ อากาศหนาวค่ะพี่น้องมาพร้อมกับบรรยากาศยามเช้าค่ะ ยามเช้าได้ขนมปังได้ข้าวจี้ แล้วก็ มีกาแฟพี่น้องอุ้ยนั่งตากแดดค่ะปันยังพี่น้องเลย ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ เล็กใหญ่มากสองแบบค่ะมีแบบ แบบข้าวจี้ข้าวจี้แบบเป็นอันขนมปังเป็นเป็นแป้งก่อนธรรมดาเนาะค่ะแล้วก็แบบเล็กได้แบบแบบใสๆมาพร้อมพี่น้องแบบนี้แบบนี้หากินยากแห้ค่ะแบบนี้ อุ้ยเจ้าเด็ดเจ้าดังเลยเด้อค่ะเจ้านี่ของสหวันนะเขตสปปลาวพี่น้อง ส่งตรงมาจากลาวเลยค่ะตัวนี้ มีใส่ พี่น้องไอ้ทั้งคุณเพิ่นพากันเอิ้นทั้งคุณเพิ่นพากันเอิ้นว่า ข้าวจี่ปาเต้เนาะค่ะพี่น้องหรือว่า ขนมปังใส่ๆเนาะค่ะนี่ อุ้ยเป็นตาแสบเป็นตาแสบแห้งแบบนี้หากินยากค่ะค่ะเพื่อสิได้กินเนาะค่ะ ก็คือสูตรดั้งเดิมนี่ก็คือต้องมาจากพุ่นค่ะมันจังแซ่บ มาบ่เว้าหลายย้ายห่าง เล็กพากินเลยเดี๋ยวเล็กขอพาซิมแบบนี้ใส่ก่อนนะพี่น้อง อืม อืมแซ่บคือเก่าค่ะ อืม อืม อืมกาแฟฮ้อนๆ กาบ่ฮ้อนพี่น้องฮ้อนบ่ได้เป่า ฮ้อนบ่ได้เป่าซ้ำค่ะ อืม เล็กสิพามาพี่พาน้องมากินแบบ แบบนี้เนาะค่ะ แบบ แบบเป็น ขนมปังธรรมดา หอมหอมพี่น้องหอมเนย หอมเนยค่ะค่ะ อันดับแรกเขาจะเอาไอ้มีดเนาะค่ะมาหั่นพี่น้อง มาหั่นให้มันเป็นจังซี่ ใส่นมข้นหวานค่ะบัดนี้ ใส่นมข้นหวานพี่น้อง ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะใส่หลายๆบ่ต้องย่านเบาหวานค่ะ ได้แล้วทั้งนี้ได้แล้วได้กรรมพันธุ์แล้วค่ะ อืม แบบใส่นมพี่น้อง ยามเช้าๆแบบนี้เนาะค่ะ หนาวๆอากาศหนาวๆแบบนี้ ได้ขนมปังอุ้ย ได้ข้าวจีสักก้อนเนาะค่ะพี่น้องใส่นมกับกาแฟตะเกียวอุ้ยเข้ากันค่ะ อืม อืมร่มคักร่มเนี่ยพี่น้องเอ้ยหลังคาเฮือนก็สิไปล่ะ แบบนี้ก็แซ่บค่ะ ใส่นมข้นหวานค่ะ แบบ ข้าวจีธรรมดาบ่ได้ใส่ๆเนาะค่ะ เล็กมีขายเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ทักมาได้เด้อค่ะเล็กมีขายมีส่งส่งทั่วประเทศค่ะพี่น้อง อืม กรอบพี่น้อง นุ่มทั้งในหอมหอมเนยค่ะ อันนี้ อันนี้นั่น อันทางลาวเพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องทางลาวเพิ่นเฮ็ดส่งตรงมาจากลาวค่ะ อันสูตรสูตรเฉพาะของไอ้ทางสวรรค์เขตสปปลาวนะคะพี่น้อง แบบนี้เล็กมีขายเด้อค่ะผู้ใดอยากได้ทักทักมาเลยค่ะทักมาได้อันส่งตรงมาจากสวรรค์เขตเลยค่ะพี่น้อง อืมเริ่มคักเริ่มแน่ค่ะ แซ่บพี่น้อง กินคู่กับกาแฟเนาะค่ะยามเช้าๆโอ้ย อืม ทายาทเบาหวานพี่น้อง แต่ว่าแบบใส่ๆนี่เล็กบ่มีขายเด้อค่ะเล็กเพราะว่าส่งทางไกลเนาะค่ะ เล็กอย่างมันเสียค่ะพี่น้อง จะส่งแต่ว่าเล็กจะส่งแต่แบบเป็นแบบ ข้าวจี่ธรรมดาที่บ่มีใส่เด้อค่ะพี่น้อง กินแบบใดแบบใดก็แซ่บค่ะ อืม อืม แซ่บคักค่ะ แบบ แบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะ แบบนี้ก็ ค่ะ ค่ะผู้ใดมาคลิปนี้เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กในเด้อค่ะ มื้อนี้เล็กต้องลาก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าติดตามเบิ่งว่ามื้อคลิปหน้าเล็กสิพาพี่พาน้องไปกินหยังเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ